เอาเลยยิบยิบยิบ โอ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นานาทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ก็เดินทางมาต่อนกเหมือนเดิมนะครับมาที่เขาหินซ้อนนะครับ เดินทางมาไกลพอสมควรครับตอนนี้มากับอาจารย์นัทครับผมอาจารย์นัทกำลัง พันไม้เศร้าอย่างเมามันนะครับ วันนี้ก็จะหมานไม่หมานไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้เราเดินทางมาไกลนะครับสภาพหมายก็จะเป็นภูเขานะครับซ้ายมือก็จะเป็นป่ามันนะครับตอนนี้นกก็จะลงมาจากภูเขานะมาหากินที่ป่ามันนะครับหมานไม่หมานไม่รู้นะครับ แต่ว่าอาจารย์นัทบอกว่าต้องมีตัวนะครับวันนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานกขึ้นก่อนนะครับผม มาลุ้นกันครับ โอเคครับตอนนี้เอานกขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อาจารย์นัทก็เอานกมาตัวหนึ่งนะครับผมก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับผมเป็นเจ้าบุญเลิศนะครับประจำค่ายผมนะครับ อ่าของอาจารย์นัทจะเป็นเจ้าสองนะครับโอ้น่าอยู่ไกลๆนิดนึงนะครับอ่ากล้องอาจจะส่องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่นกป่าขันแบบ เยอะมากครับแถวนี้ นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีคนต่อหรือไม่ต่อนะครับตอนนี้ ก็ ฝากอาจารย์ทุกท่านมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมาได้มาครับผมอ๋อครับผมมาแล้วครับโอ้ยมาเร็วเกินครับอืม เด็ดจริงๆครับหมายภูเขาครับวันนี้ นี่ครับผมมุมนี่นะครับมุมที่ผมวงสีแดงนี่นะครับ นกป่า นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม ไม่น่าจะนานนะครับดูลีลาและท่าทางของนกป่าไม้นี้ครับ ดุครับดุ เอาครับเขาติดอะไรครับ เอาครับขึ้นสายบนครับตอนนี้ เอ้ยไม่ธรรมดาครับดุจริงๆครับ ขยับครับ ลงลงแล้วครับ เอา ลงสาย แทงต่อขึ้นมาแล้วครับ เอา โค้ครับโค้ โค้ เอาละครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ เอาไก่ก่อนมาเนี่ยครับ โอ้ยโอ้ยลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับลุ้น เอา ไอ้ครับหมุนแล้วครับ กระโดดอุ้ยอุ้ย นิดเดียวครับอืม ภาพมันลวงตาครับนิดเดียวครับ ผมทำท่าเหมือนจะก็เยียบเยียบเรียบร้อยครับ อือคูนานมากครับนกป่าตัวนี้ครับ เสียงดีคารมใช้ได้ครับผม อ้าวนะครับ อาจารย์นัดไปเก็บเฉลยมาดูเลยครับตอนนี้ อาจารย์นัทก็เอาสัก ช็อตนะครับส่งให้ทีมงานดูนะครับว่าเริ่มมาแล้วครับ อ่านกป่าตัวนี้มีอะไรบ้างครับ อาจารย์นัทจัดสาธยายให้ฟังครับ ตอนนี้ก็ ลายปีกก็ใช้ได้นะครับ สนับปีกนะครับ มีแปลกๆนะครับ ตรงไหนครับผม นี่ครับ แต่ดูเร็วนิดนึงนะครับ พอดีรถเยอะครับ อ่าหาง ไม่มีวัวแต้มนะครับ มีสนับปีกมีคามนะครับ โอเคนะครับ พิเศษสุดครับนี่เลยครับ หัวดำครับผม หายากครับแบบนี้ ก็โอเคครับ นกตัวนี้ก็พิเศษประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณอาจารย์นานาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องนกเขาใหญ่ บี เค ฟาร์มครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ